โอ้ทานสวรรค์กวานพะเยาทานรักเราครวญครำลมโชยพริ้วช่ำในวังน้ำวนพรางพรหมมนรักมา ดูราวสายชนละทานสวยตระการอยู่ในนิทรา
สวัสดีครับพี่น้องชาวพะเยาครับผมไมตรีอินทสุดผู้ว่าการจังหวัดพะเยาครับเสาร์นี้มาพบกับพี่น้องก็เรื่องแรกก็เป็นเรื่องฝนฟ้านะครับสัปดาห์ที่ผ่านมา เราอยู่ในหนึ่งในสิบหกจังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าจะมีฝนในช่วงสามกับสี่แต่เท่าที่ผมสำรวจตรวจสอบแล้วก็จะตกมากกระจายพื้นที่เต็มพื้นที่ในวันที่สี่ถึงห้านะครับวันที่สี่กลางคืนทั้งคืนหนักบ้างเบาบ้างสำรวจแล้วก็ ทั้งจังหวัดโดยเฉลี่ย สิบสี่จุดสอง มิลลิเมตรนะครับเรียกว่าก็เรียกว่าเยอะนะครับเยอะในรอบสามสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้รุนแรงที่ใดที่หนึ่งนะครับพรำๆบ้าง แล้วก็กระจายนะครับอันนี้ก็คงไม่ไม่ท่วมขัง ความเสี่ยงผมได้แจ้งอำเภอและทุกหน่วยนะครับองค์กรปกครองท้องถิ่นเรื่องติดต่อสื่อสารเรื่องดินถล่มโคลนถล่มเตรียมมาตรการช่วยเหลือในพื้นที่เสี่ยงภัยนะอันนี้เป็นเรื่องซ้ำย้ำกันอยู่เป็นเนืองนิดก็เรียนท่านว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มี ฝนลงมาในเต็มพื้นที่นะครับแต่ของเรายังน้อยกว่าจังหวัด อื่นๆนะครับอื่นๆไม่ผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ในหกเดือนของปีปฏิทินนะครับหกเดือนคือมกราถึงมิถุนาเนี่ยปีนี้ฝนตกน้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยแค่ปีที่แล้วสาม หกร้อยเก้าสิบห้ามิลลิเมตรโดยเฉลี่ยนะฮะหกเก้าห้าปีนี้แค่สามแปดหก สามแปดหกไม่ถึงสี่ร้อยมิลลิเมตรก็ต่ำกว่าถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแต่ในช่วงสองสัปดาห์ของ <coughs> ในช่วงสัปดาห์แรกของกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ย ตกเบาบางนะครับแต่ปีนี้จะตกมากกว่า เอาละครับอันนี้เกินภาพรวมตัวเลขไอ้ที่ว่าเอาตัวเลขมานำเรียนพี่น้องในเห็นว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเป็นอย่างไรและเราจะเตรียมรับมืออย่างไรนะครับ พี่น้องที่ฟังอยู่ตามต่างอำเภอผมพูดตัวเลขเกิดเป็นภาพรวมของทั้งจังหวัดแต่อำเภอใครอำเภอท่านนะครับอย่างโจนโปงเนี่ย ผมดูแล้วปริมาณน้ำจะมากกว่าในเมืองนะครับก็ตกกันมากครับ ถ้าเก็บกักน้ำได้ได้พี่น้องก็จะได้ประโยชน์สองสามวันมาผมไปดู โครงการที่ได้รับงบประมาณจากทางรัฐบาลมานะครับบางโครงการเสร็จแล้วบางโครงการยังไม่เสร็จอย่างที่บางช่วงของแม่อิงภูกำยาวนะฮะกับพื้นที่อำเภอดอกคำใต้เนี่ยก็จะของแม่น้ำอิงเนี่ยก็จะมีทำฝายครับที่ไม่ไม่ได้ใช้งบประมาณมากนะครับอันนั้นพี่น้องขอให้เก็บน้ำไว้ก่อนก็เลยยังทำไม่เสร็จตามเป้าทำเป็นกล่องกาเบียนนะฮะกล่องกาเบียนมีหินคลุกลงไปนะครับประมาณหนึ่งคิวบิกเมตรกล่องกาเบียนทำเหมือนที่บางโฉมสีที่จังหวัดสิงห์บุรีเมื่อปีที่แล้วนะครับอันนั้นก็ประหยัดงบประมาณกว่าและไม่ต้องเทปูนเอาเป็นว่าจะช่วยป้องกันตลิ่งด้วยนะครับอันนี้ก็ไปตรวจเยี่ยมมาเมื่อวันวันพุธที่ผ่านมาครับพี่น้องครับเรื่องฟ้าฝนยังประมาทไม่ได้นะครับอันนี้ผมเรียนในภาพรวมก่อนผมเรียนว่า <coughs> แม่น้ำ <coughs> ที่ที่ตกลงมาในพื้นที่โดยเฉพาะของกวานพะเยาตอนนี้ประมาณยี่สิบแปดล้านลูกบาศก์เมตรเศษๆนะครับ ก็ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุในกวานพะเยาครับและความจุของทุกทุกอ่างครับผมดูแล้วความจุทุกอ่างเป็นปกตินะครับเป็นปกติผมยกตัวอย่างเช่นของของกวานพะเยาเนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอ่างเก็บน้ำแม่ปืมอำเภอแม่ใจเนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แม่ตำอำเภอเมืองก็ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้อ่างเก็บน้ำชื่ออ่างเก็บน้ำที่ดูใหญ่นะใหญ่แม่ใจนี่จะใหญ่สุดนะครับอ่างเก็บน้ำที่แม่ปืมที่แม่ใจเนี่ยจะใหญ่สุด ความจุปกติ สี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้ สิบแปดจุดสาม ก็คือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อำเภอเมืองคืออ่างเก็บน้ำแม่ตำ สามสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะฮะปริมาณน้ำวันนี้ก็เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> ของที่อื่นดูแล้วก็ปกติทั้งหมดนะครับปกติทั้งหมดอ่านี่ผมดูตัวเลขจากชลประทานเขาทุกวันครับเพื่อรายงานให้พี่น้องครับเรื่องน้ำท่านะครับน้ำท่าเราก็ต้องเก็บกักขุดลอกอะไรต่างๆนี่เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลครับเอ่อเราได้งบประมาณ สี่สิบห้า ล้านที่ห้วยลานมาก็ เสร็จ สุดท้ายเนี่ยแปดกรกฎาคมนะฮะเสร็จสุดท้ายแปดกรกฎาคม ทุกอย่างก็เรียบร้อยนะครับผมให้ดูให้อย่างถ้วนทีเลย ครับ เรื่องที่สองครับเรื่องป่า น้ำกับป่าคู่กันนะครับ เอ่อวันเสาร์ ผมก็ต้องไปประชุมเนี่ยนะครับไปประชุม เอ่อร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีอีกอีกครั้งหนึ่งครับ ปะผมได้ประชุมเมื่อวันพุธบ่ายนะครับประกอบกับเราก็มีการจับกลุ่มนะครับหนังสือพิมพ์ฉบับวันศุกร์ง่ายๆนะครับก็ลงข่าวหน้าหนึ่งก็ผมมอบทางหน่วยป้องกันและปราบปรามการทำลายทรัพยากรป่าไม้นะครับที่อยู่ที่แม่นาเรือเนี่ยหัวหน้าวิชาใจสมิงนี่ก็ติดต่อผมเป็นประจำไปร่วมกับ ทางอำเภอทางเทศบาลบ้านสางกำนันบ้านสางผู้ใหญ่บ้านอสชรบนะครับ นำชาวบ้านบ้านม่อนแก้วกว่าสามสิบคน ไปยึดผืนป่าที่มีผู้แผ้วถางและตัดไม้ฮุบเอาในเขตป่าสงวน แม่นาเรือแม่ตำป่าม่อนแก้ว ป่าสงวนแห่งชาติแม่นาเรือแม่ตำป่าม่อนแก้วนะครับที่หมู่เก้าตำบลบ้านสางมีการปลูกข้าวโพดทั้งบนเขาและเชิงเขาจำนวนสี่ไร่ครึ่งนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เอาผืนป้ายไปติดเลยผืนป่าแห่งนี้เป็นผืนป่าสงวนแห่งชาติห้ามบุกรุกโดยเด็ดขาดนะครับ บุกรุกจะดำเนินคดีตามกฎหมายเอาเป็นว่าอย่างนี้ครับว่าการลักลอบบุกรุกตัดไม้เนี่ยก็ยังแผ้วถางป่าก็ยังดำรงอยู่นะครับตัวเลขของปีงบประมาณปีงบประมาณคือตั้งแต่หนึ่งตุลานะครับจนถึงสามสิบมิถุนาเนี่ยของปีที่แล้วเนี่ยเราจับได้ปีที่แล้วแปดสิบคดีปีนี้หกสิบคดีปีที่แล้วก็หมายถึงว่าตุลาถึงมิถุนาห้าสามถึงมิถุนาห้าสี่แต่ปีนี้จับได้น้อยลงนะครับแต่จำนวนพื้นที่บุกรุกเนี่ยเพิ่มมากขึ้น สองร้อยสามสิบสี่ไร่ปีที่แล้วสิบเดือนเนี่ยสี่ร้อยสิบสี่ไร่ปีนี้ถึงเกือบหกร้อยเก้าสิบแปดไร่นะครับ ผมก็ถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้มีการทำเป็นขบวนนะฮะแต่ก่อนทำเป็นรายบุคคล รายหน่วยแต่ตอนนี้ เป็นการลงแขกกันไปที ยี่สิบถึงสามสิบ คนใช้อุปกรณ์ที่มีศักยภาพเลื่อยโซ่ขนาดเล็กนะฮะไม่ใช่ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ที่เรามีบัญชีคุมอยู่การเคลื่อนย้ายมีการตรวจสอบได้นะครับ วันพุธบ่ายเราประชุมกันเราก็ได้กำชับเรื่องนี้นะครับที่การจับจับทั้งหมดก็เป็นผลจากที่เราได้ประชุมกันและวางแผนแล้วก็มีส่วนหนึ่งกับเกิดจากที่พี่น้องเขียนจดหมายมาหาผมโดยตรงเมื่อต้นสัปดาห์ท่านปลัดจังหวัดท่านรองผอ.รมนนำกำลังอสนำกำลังตชด และเข้าบูรณาการทุกฝ่ายในพื้นที่ก็ไปที่ที่ตำบลอ่างทองของเชียงคำนะครับก็หลายแปลงเลยครับ เขาเนี่ย ถูกบุกรุกเลย ก็ถ่ายทำมาวิดีโอมาอันนี้เป็นเบาะแสที่พี่น้องให้มานะครับ กราบเรียนพี่น้องนะครับเบาะแสที่ท่านเขียนจดหมายมาถึงผมเองครับทั้งเรื่องป่าไม้เรื่องยาเสพติดทั้งที่โทรศัพท์มานะครับทั้งเรื่องเกี่ยวกับการ เบี่ยงเบนทางเพศนะครับนำเด็กไปอยู่ใน สถานที่ที่ มีคนที่สนับสนุนงบประมาณมาจะเป็นองค์กรอะไรต่างๆนะครับ เราก็ได้รับรายงานแล้วเราก็เข้าเป็นเหมือนกันที่ถูกต้องตามกฎหมายถอนใบอนุญาตนะครับให้หยุดดำเนินการนะครับนี่จะมีอีกแห่งหนึ่งครับสรุปอย่างนี้ครับเรื่องป่าเนี่ย เราประชุมกันแล้วก็ พยายามกระชับการจัดการนะครับ ของเราเนี่ยแม้ว่า มีความเสี่ยงในหลายพื้นที่อยู่นะครับมากสุดก็อำเภอปงนะฮะปงเชียงคำเชียงม่วนนะครับจุนเราก็ดำเนินการหน่วยป่าไม้นะครับของกรมป่าไม้กรมอุทยานเมื่อวันวันพฤหัสเราได้ประชุมกันก็มีการกำชับกันชัดเจนผมก็กลับเรียนนะครับว่าในกิจกรรมเกี่ยวกับปลูกป่าเกี่ยวกับป่านั้นยังมีอีกหลายเรื่องที่ทำไปเมื่อที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผู้บัญชาการทหารบกได้มาปลูกป่าที่ ม่อนโป่งหินนะครับหมู่สิบสี่ฐานต้นงิ้วที่แม่นาเรือนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับตอนนั้นเรายึดคืนมาที่บุกรุกไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไร่หนึ่งงานเราก็ปลูกป่าไปแล้วห้าสิบไร่นะครับเป็นพันไม้ก็เป็นราชพฤกษ์เป็น ไม้ใหญ่นะครับ มีสักด้วยเป็นส่วนหนึ่งก็ห้าสิบไร่นะครับเราจะปลูกให้บริเวณรอบกว้านให้ครบแล้วก็จะปลูกที่ลุ่มแม่น้ำยมกับต้นแม่น้ำยมที่ปงและเชียงม่วนอีกนะครับเราจะทำให้ครบ แปดหมื่น ไร่เอ่อ แปดหมื่น ต้นนะครับ แปดหมื่น ต้นอันนี้เราก็มีการนำเสนอคือปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถนะครับเรายังมีการปลูกป่าที่เราจะปลูกร่วมกับทาง ปตท.นะครับเขาเรียกว่าการปลูก ป่าลุ่มแม่น้ำยมนะครับลุ่มแม่น้ำยมต้นแม่น้ำยมนะครับต้นแม่น้ำยม แล้วก็มีการปลูกยางนาโทษนะฮะปลูกยางนาสองฝั่งแม่น้ำยมระยะทางแปดสิบกิโลเมตรร่วมกับปตท.นะครับกล้าประมาณ สองหมื่น กล้า อันนี้ก็จะเริ่มไปเดือนหลังสิบสองสิงหาเป็นต้นไปเขาปลูกมาเรื่อยนะครับทางปตท.ร่วมกับทางกรมทรัพยากรธรรมชาติกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยได้ปลูกสองฝั่งแม่น้ำยมไล่มาเรื่อยจากแพร่และขึ้นมาแล้วนะครับมาพื้นที่เราประมาณแปดสิบกิโลเมตรนะครับในสิบตำบล อำเภอปงกับอำเภอเชียงม่วนนะครับสรุปแล้วเราปลูกป่าถวายสมเด็จพระนางเจ้านะฮะปลูกยางนาต่อเนื่องจากปีห้าสามที่ก็ทำมาเรื่อยปลูกยางนานี่ถวายพ่อหลวงในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบสี่พรรษาทำมาเรื่อยจะมาถึงเราปีนี้นะครับถัดไป อันนี้ใหม่ล่าสุดผมไปประชุมกับสามรัฐมนตรีที่เชียงใหม่มาแล้วก็ในปลายสัปดาห์นี้ครับเขาเอาข้อมูลจากที่กรมป่าไม้กรมอุทยานและพี่น้องในพื้นที่ได้ เช็คได้ตรวจสอบก็เสนอรายงานขึ้นมาประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ไร่เราจะมีการปลูกป่าเราจะมีการทำฝายเพิ่มเติมรัฐบาลจะให้งบประมาณมานะครับเรื่องนี้สิบจังหวัดลุ่มแม่น้ำปิงวังยมน่านรัฐบาลให้ความสำคัญมากเลยนะครับปลูกป่ากระทำฝายประเภทต่างๆปลูกแฝกด้วยนะครับ ผมจะไปประชุมกับท่านรัฐมนตรีในเร็ววันนี้ครับนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สามที่เราจะถมเข้าไปในพื้นที่เรียกว่าเป็นโครงการต้มแม่น้ำยมนะครับจะมีกิจกรรมเรียกว่าให้ความสำคัญกับพื้นที่ชุ่มน้ำและพื้นที่ที่จะสามารถจะรองรับกับการป้องกันการ เกิดอุทกภัยได้ในอนาคตนะครับในส่วนของการประชุม อนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยเรายังได้พูดถึงกิจกรรมที่ผมได้มอบให้ทาง กรม ป่าไม้และกรมอุทยานไปเราจะมีการจัดกิจกรรมทำความดีเพื่อแผ่นดินปล่อยสัตว์ป่าคืนถิ่นธรรมชาตินะครับ ที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอที่อำเภอจุนผมเรียนอย่างนี้ครับว่าปีนี้เราจะทำถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับป่านะครับเกี่ยวกับการปล่อยสัตว์ป่านี้เราก็ให้ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลออำเภอจุนเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับวันที่สิบสิงหาคมครับครับวันที่สิบสิงหาคม ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้นะครับจะมีการปล่อยสัตว์ป่าห้าชนิดสองร้อยแปดสิบตัวนะครับแล้วก็มาจากสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าของกรมอุทยานที่อุทัยธานีบ้างนะครับที่พิษณุโลกบ้างที่เชียงใหม่บ้างนะครับมีละมั่งเนื้อทรายนะฮะแล้วก็มีละมั่งเนื้อทรายนะครับละมั่งแล้วก็ไป ไก่ฟ้าหลังขาวนะอันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าตัวไก่ป่านกแว่นสีเทานะครับเอาเรียกว่าตระกูลไก่ฟ้านะครับตระกูลไก่ฟ้ากับตระกูลละมั่งนะครับละองด้วยนะครับตัวผู้ละองตัวเมียเรียกว่าละมั่งเนี่ยนะครับ ผมก็ จะให้เป็นโครงการใหญ่ก็จะเชิญนักเรียนเชิญประชาชนในอำเภออื่นไปร่วมด้วยนะครับสิบสิงหานะครับโครงการทำดีเพื่อแผ่นดินปล่อยสัตว์ป่าคืนถิ่นธรรมชาตินะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเอาจากที่ประชุมมาเล่าให้ท่านฟังสรุปก็คือว่าเราจะมีการทั้งบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดในการดำเนินการแล้วก็มาตรการด้านการข่าวการปราบปรามกับผู้บุกรุกแผ้วถางป่า ในขณะเดียวกันเราก็จะปลูกป่าสร้างฝายฝายชะลอน้ำสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าและธรรมชาติในพื้นที่ ต้นน้ำเป็นสำคัญ ครับอันแรกนั้นเราก็เป็น ถวายสมเด็จพระนางเจ้านี่ก็ปลูกทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ก็ต่อเนื่องมาจากโครงการที่ก็ทำมาแล้วแปดสิบสี่พรรษามาในพื้นที่ราวแปดสิบกิโลเมตรเป็นพื้นที่ รุ่มน้ำยมมันปลูกยางนานะครับยางนาเลยยางนาอย่างเดียวเลยนะ สองหมื่น ต้น ในส่วนที่สามก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่รัฐบาลกำลังจะให้มีการพบปะกันระหว่าง กรมในส่วนกลางกับจังหวัดนะครับนี่เราประชุมไปแล้วสองครั้งครับเราจะได้ตัวเลขมา ในการจะเสนอรัฐบาลในการ ปลูกป่าต่อไปนะครับครับนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับ ประกาศเขตอุทยานแห่งชาติดอยภูนางนะครับดอยภูนางนี่สำนักงานอยู่ในเขตตำบลบ้านมางของอำเภอเชียงม่วนนะครับก็อยู่ติดระหว่างหนองหล่มกับเชียงม่วนนะครับ อุทยานแห่งชาติดอยภูนางเป็นอุทยานแห่งชาติ แห่งล่าสุดของประเทศไทยนะครับอยู่ที่จังหวัดพะเยา ลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับเราประกาศในการราชกิจจานุเบกษาสิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ อุทยานนี้ก็อยู่อำเภอเชียงม่วนเนี่ยสองแสนไร่เศษๆอำเภอปงสองแสนไร่เศษๆอำเภอดอกคำใต้เกือบหนึ่งแสนไร่นะครับตรงนี้ก็มีนกยูงนะครับเป็นจุดขายท่านหัวหน้าอุทยานท่านมานำเสนอและน่าสนใจมากนะครับ น่าสนใจมากเราก็จะมี อุทยานแห่งชาติในพื้นที่ของเราอีกแห่งหนึ่งดอยภูนางนะครับ ท่านผู้ฟังครับท่านกำลังฟังผมไมตรีสุดผู้รายการจังหวัดพะเยาพบกับท่านในรายการ ผู้ว่าอาสางานทุกวันเสาร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ครับย้ำอีกทีนะครับเบาะแสเกี่ยวกับการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเกี่ยวกับผิดกฎหมายต่างๆท่านเขียนจดหมายมาหาผมโดยตรงนะครับท่านเขียนลายมือหรือเขียนไม่ต้องลงชื่อก็ได้ครับผมมีวิธีตรวจสอบและมีวิธี ตรวจเช็คนะครับ ย้ำอีกทียังที่ยาเสพติดของดอกคำใต้ที่ส่งมานะครับได้รับแล้วทางโทรศัพท์ขอบพระคุณนะครับ อ่าครับแล้วมีรายการหนึ่งอันนี้ไปออกเป็นสื่อก่อนร้องเรียนปลาตายที่แม่อิงตำบลแม่อิงนะครับ ผมก็ให้ในอำเภอกับทางศูนย์วิจัยประมงไปตรวจสอบแล้วก็แม่น้ำอิงไม่ได้เน่าเหม็นนะครับผมเรียนอย่างนี้ครับขณะนี้โครงการชลประทานพะเยาเนี่ยกำลังซ่อม คันกั้นน้ำในลำน้ำอิงประมาณตัวที่สี่ถึงตัวที่ห้านะครับ ฝายสาราดอกบัวสันต้นตุ่มสันป่าพาดประมาณนั้นตัวที่สี่ตัวที่ห้า มันมีสิบห้าตัวนะครับ อยู่ระหว่างตำบลท่าวังทองตำบลแม่อิง ก็ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงเนี่ยเขาปิดประตูระบายน้ำนะเพราะว่าเราจะไม่ปล่อยเราปิดซ่อมอยู่นะครับซ่อมเนี่ยระยะเวลาอันใกล้ครับ ทำให้ลำน้ำอิงเนี่ยไม่ไหลไม่ระบายตามปกติก็เกิดสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียวแพร่ระบาดเป็นแห่งๆนะครับ สาหร่ายนี้คุณภาพน้ำไม่เน่าเสียครับนะครับเพราะว่าเราไม่มีการระบายนะฮะ ออกซิเจนอาจจะน้อยไปหน่อย และสาเหตุที่มีปลาในน้ำอิงขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำ เพราะว่าเวลานั้นมีฝนตกในพื้นที่ทำให้น้ำใหม่ไหลสู่แม่น้ำอิงนะฮะปลาได้รับน้ำใหม่จึงมาหายใจข้างบนผิวน้ำนะครับ ไม่ได้เกิดจากน้ำเน่านะครับอันนี้เราดูแลอยู่ใกล้ชิดนะครับกราบเรียนท่านผมให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็ติดตามตลอด ก็ดังที่เรียนไปแต่แรกนะครับแม่น้ำอิงเนี่ยนะครับช่วงกลางน้ำจากกวานพะเยาไปเนี่ยต้องส่งน้ำ ไปเลี้ยงถึง ประมาณหกตำบลนะครับ มี จาก ตัวท้ายท้ายกวานเนี่ยอยู่ที่ ที่ตำบลท่าวังทองกับตำบลเวียงเนี่ยนะครับก็ไปแม่อิงนะครับไปแม่อิงไปตำบล ห้วยแก้วนะผ่านไปตำบล สันป่าสันโค้ง นะครับ ไปป่าซางไปห้วยลานอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีประตูระบายน้ำกักเป็นทอดๆอันนี้ที่ชาวบ้านร้องเรียนกันมาเนี่ยเป็นเพราะว่า เราไม่เชื่อตามกติกาที่เราตกลงกันไว้นะครับในการเปิดประตูระบายน้ำช่วงไหนบ้างปล่อยประตูน้ำช่วงไหนบ้าง ปลายน้ำจะได้รับน้ำนะครับอันนี้ผมจะปรับระบบอีกทีหนึ่งครับผมให้เชิญประธานมาคุยกันละนะครับ ประชุมกันเขาเรียก เจ เอ็ม ซี ประชุมกันไปแล้วก็ กติกาเนี่ยบางทีพวกเราก็ไม่ไม่ไม่ปฏิบัติตามนะครับพวกปลายน้ำก็ลำบากน้ำไม่ถึงนะครับกลางน้ำบางทีปล่อยมาต้องกักไว้บ้างก็เกิดความน้ำไม่มีคุณภาพเท่าที่ควรนะครับอันนี้จากเรื่องป่ามาเรื่อง การร้องเรียนต่างๆนะครับ ถัดไปก็เป็นเรื่อง ลำไยนะครับวันวันพฤหัสครับนี่ผมก็ไปตรวจตลาดที่เชียงคำ โรงงาน เจ เค ชนาทานที่ใหญ่ที่สุดของเชียงคำวันวันพฤหัสครับครับผมเรียนนี้ครับว่าเราประชุมคณะกรรมการ กำกับเรื่องผลผลิตนะฮะผมตั้งชื่อเองนะครับว่ากผ จกไก่พอพึ่งจอจานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผลผลิต ตกต่ำ นะครับมันก็มีหลายตัวอันนี้พาณิชย์จังหวัดเป็นฝ่ายเลขานะครับย้ำอีกทีครับลำไยกำลังจะออกบางส่วนออกแล้วนะครับต้นกรกฎาเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดถึงสิบห้ากรกฎาเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งถึงสิบเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดถึงสิบห้ากรกฎาคมประมาณ สามพัน ตัน สิบหกถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปดพัน ตัน หนึ่งถึงสิบ สิงหาเนี่ยประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เก้าพันสามร้อย ตัน และ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สิงหาประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าพันห้าร้อย ตันนะครับ ปลายสิงหานั้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโดยสรุปครับ ของเราเนี่ยพันดอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้จำนวนจะออกมากปีที่แล้วถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ตันนะครับในพื้นที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ไร่เนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้ออกมาเนี่ยเราก็มีมาตรการสองมาตรการมาตรการกระจายภายในประเทศนะครับก็ให้เงินอุดหนุนไปค่าชดเชยค่าขนส่งไปห่างจากจังหวัดสี่ร้อยกิโลก็ให้ไปสองบาทห้าสิบนะครับ เอ่อตอนนี้ราคาเกรด A ของกลุ่มลำไยนี้ต้องต่ำกว่า สิบสามบาทยี่สิบสี่ สตางค์ถึงใช้มาตรการนี้ได้ นะครับมาตรการที่สองคือแปรรูปและจ่ายขาดนะครับก็เป้าหมาย แปดพันห้าร้อย ตันอันนี้ก็เป้าหมายก็ให้พวกโรงงานกลุ่มวิสาหกิจต่างๆนะครับ สรุปก็คือจะเมื่อลำไยออกจะเข้าสู่ระบบตลาดเร็วที่สุดตลาดมีสองทางตลาดขายสดกับตลาดแปรรูปนะครับ ผมคิดว่า ถ้าเกิด ดำเนินไปตามปกติเนี่ยไหลเวียนไปเนี่ย โรงงานอบแห้งเนี่ยรับ ลำไยได้ทั้งหมดก็จะไม่เป็นปัญหา แต่เว้นแต่ว่าพ่อค้าเนี่ยมาตัดราคากันนะครับผมเข้าใจดีนะครับว่าที่เชียงคำเนี่ยหนักสุดเพราะ สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รองมาก็ จุนดอกคำใต้สิบสี่กับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็จะให้รักษาระดับราคาให้เสถียรนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีการประชุมและมีการเปิดตัวอะไรต่างๆนะครับเอาเป็นว่าเราจะดูแลให้ดีที่สุดไม่ให้ราคานั้นต่ำจนเกินไปพี่น้องครับลำไยของพี่น้องก็ต้องมีคุณภาพนะครับที่เราตกลงกัน ลำไยต้องนะฮะมีคุณภาพนะฮะบางครั้งเนี่ยก็ต้องดูตลาดว่าเขาต้องการอย่างไรนะครับเอาล่ะผมแตะเรื่องนี้ไว้เท่านี้นะครับแล้วคิดว่าเราจะค่อยๆคลี่คลายแก้ไขปัญหาได้เพราะเราเนี่ยเป็นผมถามว่าจังหวัดอื่นเขาประชุมกันแค่ไหนเนี่ยเขาบอกว่าเขารอจังหวัดเราเนี่ยทั้งออกประกาศทั้งดำเนินมาตรการต่างๆนะครับ ผมคิดว่าเราจะจะ ทำให้ใกล้เคียงที่พี่น้องจะมีความสมดุลในราคาท้องตลาดนะครับเหมือนกับตัวอื่นๆที่เราทำไปนะครับลิ้นจี่ถั่วเหลืองกระเทียมหอมนะครับหอมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าทางเขาจะมาจ่ายสตังค์แล้วนะครับทาง องค์การคลังสินค้าก็จะมาจ่ายสตังค์แล้วเราก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็มีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับอีกกิจกรรมสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือย้ำอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องหนี้นอกระบบนะครับหนี้นอกระบบผมเรียนฝากนะครับไม่มีอันแอบอ้างนะครับแอบอ้างเจ้าที่ตำรวจคนไหนโทรหาผู้บังคับการโดยตรงเลยนะครับ เรากำชับแล้วมีการติดตามมีการข่มขู่กันท่านแจ้งมาเลยท่านแจ้งมาเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่า ให้ความสำคัญคือกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ เรามีหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากองทุนเขาจัดลำดับแล้วเราเนี่ยมีสุขภาพของกองทุนแม่เนี่ยอยู่อันดับเก้าของประเทศ เราจะค่อยๆปรับนี่ท่านพัฒนาการจังหวัดมาใหม่นี่ผมก็มอบแนวทางให้ท่านไปนะครับ กองทุนแม่ของเรานี่กระจายเต็มพื้นที่ผมเยี่ยมประมาณเกือบยี่สิบห้าแห่งแล้วนะครับเราก็จะเพิ่มสมรรถนะเรื่องเกี่ยวกับการบริหารกองทุนเรื่องเกี่ยวกับการเงินเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการด้านยาเสพติดและการเสริมสร้างความแข็งเรื่องอื่นๆนะครับ กองทุนแม่สมาชิกกองทุนแม่ก็มีคุณลุงคุณป้าเป็นส่วนใหญ่ผมก็ไปให้กำลังใจถึงพื้นที่นะครับ ปูซางเชียงคำดอกคำใต้จุนนี่ไปมาแล้วแต่อาจจะไม่ครบทั้งหมดนะไม่ครบทั้งหมดก็จะพยายามไปให้ครบครับอันนี้เป็นตัวชี้วัดของเราเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับการบำบัดผู้ติดยาเสพติดตอนนี้ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องเสร็จสิ้นภายในสองเดือนครึ่งเนี่ยครับสองหกสามเจ็ดรายในสองหกสามเจ็ดรายเนี่ยเป็นแบบบังคับซะส่วนหนึ่งไอ้ที่เรากำลังดำเนินการอย่างเร่งรีบนี่แบบสมัครใจก็เรียนพี่น้องนะครับญาติของท่านเสพยาเสพติดเสพสารเสพติดอยู่เราถือว่าเป็นผู้ป่วยนะฮะไม่ผิดนะฮะเป็นผู้ป่วย ให้ท่านมาบำบัดรักษาซะท่านไปพบผอ.โรงพยาบาลนะฮะจะโรงพยาบาลที่ไหนก็สุดแท้แต่นะครับโรงพยาบาลเขามีระบบในการดำเนินการของเขาอยู่ขณะเดียวกันก็มาที่ห้องป้องกันจังหวัดที่อำเภอหรือที่จังหวัดนะครับป้องกันอำเภอป้องกันจังหวัดเขาจะวางแผนให้ท่านได้เข้าค่ายฟื้นฟูเราเรียกว่าค่ายสร้างดาวเด่นเป็นคนดีผมก็ไปเปิดมาทุกอำเภอแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็อบรมที่วัดก็ต้องขอบคุณพระเดชพระคุณเจ้าที่ท่านสนใจนะครับจะเอาเยาวชนนะเอาคนป่วยเนี่ยอยู่กับเราแล้วเมื่อก้าวออกจากการอบรมไปแล้วก็จะเป็นผ้าสีขาวเป็นผ้าที่สวยงามแล้วก็ไม่กลับมาเสพซ้ำนะครับเราไม่สนใจปริมาณนะฮะแต่เป้าเนี่ยเขามองปริมาณเราสนใจว่าอย่ากลับมาเสพซ้ำอย่าให้เด็กนั้นมีความเสี่ยงอีกนะครับอันนี้ก็กราบเรียนไว้เป็นสำคัญพี่น้องครับถ้าเกิดใครมีจะส่งนะครับผมต้องการคนเข้าค่ายคนเข้ารับการฟื้นฟูในโรงพยาบาลหรือในค่ายที่เราจัดไว้นะครับมีทุกอำเภอนะครับครับถัดมาอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่อง to be number one อันนี้ก็ยาเสพติด ก็คือป้องกันกลุ่มเสี่ยงเยาวชนต่างๆให้มีเพื่อนช่วยเพื่อนมี Friend Corner สถานศึกษานั้นมีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์นะครับผมก็ไปมาเมื่อวันพุธที่อำเภอดอกคำใต้โรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคมก็แหมสนุกมากนะเด็กแปดร้อยสี่สิบสองคนนักเรียนมัธยมผมก็ไปนั่งถ่ายรูปกับหลานๆนะครับก็ทางอาจารย์ให้ความร่วมมือดีกลุ่มเสี่ยงต่างๆเรามีตำรวจเข้าไปดูแลในโรงเรียนนะครับผมจะต้องไปประกวดวันที่ สิบสี่ สิบห้า นี้แล้วครับจังหวัด To be number one ในนามของจังหวัดทั้งหมดต้องไปนำเสนอสิบนาทีเราเข้ารอบสุดท้ายแล้วนะครับเขามีจังหวัดที่เป็นแบบได้รางวัลแล้วแต่เขาจะได้รางวัลซ้ำอีกก็คือเขาต้องรักษามาตรฐานเขาแต่เรากำลังจะเข้ารอบไปไปสู่การรักษามาตรฐานแล้วก็ยังมีประกวดผู้ว่าราชการจังหวัด To be number one อีกก็ต้องก็ต้องไปสู้กับเขาไปสู้กับเพื่อไม่ใช่เพื่อต้องการชัยชนะนะครับให้รู้ว่าจังหวัดพะเยาก็ได้ขับเคลื่อนกิจกรรม To be number one ผู้สูงวัยผมใช้กองทุนแม่แห่งแผ่นดินเป็นผู้ขับเคลื่อนเยาวชนนักเรียนนักศึกษาต้องการความปราดเปรียวคล่องแคล่ว เก่งเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็ผูกโยงกันด้วยความรักเพื่อนนะครับอันนี้เราก็จะใช้ To be number one นะครับไม่พึ่งยาเสพติดแต่เป็นดาราได้ก็มีเสียงเพลงมีการเต้นฟ้อนมีการแสดงออกเชิงสร้างสรรค์ในประเภทต่างๆนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ฟังครับก็ยังมีกิจกรรมหลายอย่างที่ผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับงานด้านความมั่นคงงานด้านภาคสนามงานด้านชุมชนการป้องกันชายแดนงาน บูรณาการกับทุกภาคส่วนนะครับ เราก็จะเอาเรื่องหลักๆที่รัฐบาลให้มาตอนนี้ก็เรื่องการเก็บกักน้ำนะครับเรื่องยาเสพติดเรื่องการปลูกป่านะครับเรื่อง เอส เอ็ม แอล ถึงบ้านท่านแล้วนะครับ เอส เอ็ม แอล โปร่งใสตรงไปตรงมานะครับ สามแสน สี่แสน ห้าแสน เป็นโครงการที่ได้ประโยชน์กับท่านทั้งสิ้นเลย ครับแล้วแต่ท่านเป็นความต้องการของท่านเรามีคำการไปตรวจติดตามนะครับอย่าให้มีเรื่องร้องเรียนเป็นอันขาด อย่าให้มีเรื่องเห็นว่าเราไม่โปร่งใสเพราะโครงการต่างๆนั้นชุมชนเป็นคนคิดเองนะครับของเราลงมาถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว มากหนึ่งในห้าของประเทศเลยเพราะเราทำการบ้านไปตั้งแต่ต้นครับท่านผู้ฟังครับติดตามข่าวอากาศต่อเนื่องนะครับและผมจะพบกับท่านเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ